ครับวันนี้พาเพื่อนๆมาชม ในส่วนของหญ้านรกจักรพรรดินะครับ มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับสอบถามมานะว่าทางสวนขายอยู่ท่อนละกี่บาทนะครับปัจจุบันขายอยู่ท่อนละหนึ่งบาทนะครับราคายังไม่รวมส่ง ซึ่งการตัดท่อนพันธุ์หญ้านรกจักรพรรดินะครับ บริเวณโคนต้นนะครับของหญ้าชนิดนี้นะครับคือข้อเขาจะถี่นะครับคือระหว่างข้อเนี่ย มันจะถี่กว่าเพราะฉะนั้นเราจะตัดอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เซนนะครับบริเวณโคนต้นก็อาจจะได้ สาม สี่ หรือ ห้า ข้อตานะครับแต่บริเวณที่มันเริ่มห่างขึ้นมาคือกลางต้นนะครับขึ้นไปเนี่ย มันจะ ห่างนะครับบางช่วงเนี่ยห่างถึงประมาณ ยี่สิบ กว่าเซนเกือบๆสามสิบ เซนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทางสวนก็เลยจะตัดอยู่ที่ประมาณ สอง ข้อตาเป็นอย่างต่ำนะครับด้วยเหตุผล ของการไม่ตัดหนึ่งข้อเพราะว่าเวลาเราไปปลูกนะครับบาง อยากให้การแตกนะครับคือมันจะแตกขึ้นมาได้จำนวนต้นที่ดีกว่าด้วยนะครับเผื่อว่า ข้อเดียวบริเวณตาจุดนั้นเกิดความเสียหายหรือว่ามันไม่แตกขึ้นมามันก็จะเสียไปเลยนะครับแต่ถ้ามีมีอีกข้อหนึ่งเราก็จะจะดีกว่านะครับ ส่วน บางท่านนะครับก็จะสอบถามมาว่า ถ้าซื้อเป็นต้น ขายไหมนะครับทางสวนก็ขายนะครับแต่ว่า ไม่ไม่มีบริการแพ็คจัดส่งเพราะว่าการแพ็คมันจะค่อนข้างลำบากนะครับมันมันมันมีในเรื่องของความยาวด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของน้ำหนัก เกรงว่าถ้าแพ็คจัดส่งเนี่ยมันจะไม่คุ้มนะครับเพราะฉะนั้นขายเป็นต้นทางสวนก็ขายนะครับความยาว ของต้นพันธุ์ที่สวน ปลูกเอาไว้นะครับเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม เมตรก็ หนึ่งต้นนี้จะตัดได้หลายท่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ทางสวนจะขายอยู่ที่ต้นละประมาณ หกบาท เจ็ดบาทนะครับคือไม่เกินสิบบาท ส่วนราคา มันจะขึ้นกับจำนวนที่เพื่อนๆสั่งด้วยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆอยู่ใกล้เคียงนะครับ สามารถขับรถเข้ามารับเองได้ก็ สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับทางสวนก็ยินดีตัดขาย เป็นต้นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีพี่จากจังหวัด นครพนมนะครับซึ่งอยู่ใกล้เคียงกันก็แวะเข้ามารับนะครับ เพื่อนๆที่สนใจโทรสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า